เป็นไงเรียกผู้ช่วยมาด้วยครับโจทาโร่ตอนนี้อาดิโอก็ไม่น้อยหน้าครับเรียกผู้ช่วยมาทับผู้ช่วยเลยครับโอ้โห สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่เกมนี้ครับเราก็มาจัดทัวร์นาเมนต์กันอีกเช่นเคยนะทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้ก็เป็นรอบที่สองแล้วนะสำหรับตัวโจทาโร่กับดิโอนะรอบนี้เอออ่ะบอกเลยตัวไหนจะได้ไปสู้กับโจลีนอ่ะเราก็สู้เหมือนเดิมนะครับเวลา infinite หนึ่งรอบแล้วก็ความยากของบอทก็ห้าดาวอ่ะไปอ่ะเราก็ไปเลยครับสำหรับการเล่นในครั้งนี้มาครับทุกคนเข้ามาในการต่อสู้ของท่านดิโอกับโจทาโร่ท่านดิโอเปิดไปก่อนหนึ่งหมัดครับโดนโจทาโร่สวนกลับไปดีครับสวนกลับไปสองหมัดสามหมัดโอ้โหสวนกลับไปสามหมัดเลยเอ้าสวนกลับไปรัวๆเลยครับนับหมัดไม่ทันบอกเลย โอ้โหดิโอนี่ปิวเลยครับทุกคนบอกเลยโจทาโร่นี่เปิดอย่างสวยงามทุกคน อ่ะเป็นไงเรียกผู้ช่วยมาด้วยครับโจทาโร่ตอนนี้อาดิโอก็ไม่น้อยหน้าครับเรียกผู้ช่วยมาทับผู้ช่วยเลยครับโอ้โห อ่ะเอายังไงครับตอนนี้นัวมาก โอ้โห ดิโอโอ้โหโอ้โหดิโอนี่โดนยับเลยครับโดนยับยับเลยดิโอตอนนี้ครับ โจทาโร่ค่อนข้างนำครับโอ้โหนี่ท่านดิโอเราเริ่มตีตื้นแล้วครับทุกคน อ่ะท่านดิโอจะใช้ท่าอะไรไหมครับปุ๊บท่านดิโอยกคอขึ้นมาทำไงครับปุ๊บต่อยไปที่ตัวครับโอ้โหเมื่อกี้ ถ้าเป็นในเมะคงแบบตัวทะลุไปแล้วนะครับทุกคนเมื่อกี้มือทะลุออกตัวเลยนะเอออ่ะท่านดิโอสวนกลับไปครับสวนกลับไปสามหมัด เอาดิเอาดินี่ไงนี่ไงใช้ท่าอะไรล่ะโจทโจทาโร่ใช้ท่าอะไรครับโอเคบอกเลยท่านดิโอเราถึงจะเสียเปรียบตอนแรกแต่เปิดเปิดตามมาได้สวยครับตอนนี้นำไปนะครับเลือดโจทาโร่เอ้ย เลือดโจทาโร่ตอนนี้นะครับน้อยกว่าท่านดีโอแล้วนะครับเออ อ่ะอ่ะปุ๊บ ปุ๊บ เป็นไงเอาดิเอาดิเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบล็อกได้ครับสวาลูโดแล้วครับ ท่านดีโอเกือบชนะครับทุกคนท่านดีโอเกือบชนะเมื่อกี้ที่ผมไม่พูดไม่ใช่เพราะอะไรผมต้องเอาไปตัดต่อให้มันแบบเป็นภาพแบบ smooth นะทุกคนผมก็เลยพูดไม่ได้นะทุกคนเออ โอเคครับท่านดีโอชนะไปครับสำหรับการต่อสู้ในครั้งนี้นะการแข่งแบบทัวร์นาเมนต์ครับ ท่านดีโอได้ชนะโจทาโร่ไปนะครับท่านดีโอได้เข้าไปแข่งกับโจลีนนะรอบหน้าครับเป็นการแข่งของท่านดีโอกับโจลีนแต่มันจะจบแค่นั้นหรือเปล่าเออ spoil ไว้ให้แค่นี้ว่าไม่จบแค่นี้แน่นอน ก็ไว้ติดตามชมกันได้เลยครับอ่าทุกคนก็ประมาณนี้ครับสำหรับการต่อสู้ในครั้งนี้นะชอบยังไงไม่ชอบยังไงคอมเมนต์กันได้นะครับการพากย์ในคลิปนี้อาจจะสั้นไปนิดนึงเพราะ การต่อสู้มันเร็วจัดๆเลยครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมเรียกผู้ช่วยมาทับผู้ช่วยผมเรียกผู้ช่วยมาทับผู้ช่วยผม ผมจบเหอะ